มองง่ายๆแต่ทำยากคนไทยจะไม่นิยมกินปลาร้า เขาว่าเหม็นมากอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคนแต่ก่อนเขาทำไงแต่สมัยนี้คนไทย จะกินเยอะกว่าคนในหมู่นี้
เพชรหัววังวันนี้ขอเสนอตอน กินดีอยู่ดี ชีวีงามตามวัย เริ่มต้นวันนี้เรามาดูการทำผักจุ๊บแกงหน่อส้ม จากฝีมือต้นตำรับป้าเพยเติมยวน ไปกันเลย
ก็คือมีหัวหอมมีข่า แล้วก็กระเทียมแล้วก็มะแข่นคือพริกพาน <laughs> แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ เอาไปคั่วพริกแห้ง พอตำเครื่องเสร็จแล้วก็แกะปลาทูใส่ตำเข้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ไปนึ่งผักร้อนๆแล้วเอามาเทแล้วก็เอาเครื่องที่เตรียมไว้ตั้งให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็เอาผักมาคลุกเคล้าแล้วก็ปิดแล้วก็จะพลิกดูว่าผักมันสุกแค่ไหน แล้วก็จะเอาชะอมใส่นิดหน่อยเพื่อเอาความหอมของชะอมแบบหอมชะอมแล้วมันจะอร่อยอะค่ะ นึ่งผักสุกพอได้โอเคคั่วเครื่องเคียงทั้งหมดใส่น้ำปลาร้าอะไรไว้แล้วก็จะเตรียมคลุกเคล้าลงไปให้ทั่วในผักคลุกเคล้าต้องให้เข้ากันถ้ามันไม่เข้าแล้วมันจะไม่นัวไม่อร่อย
และถ้าเป็นแกงหน่อส้มอ่ะใส่อะไรบ้าง
ที่ส่วนผสมก็คือหัวหอม แล้วก็พริกเพราะว่าแกงหน่อส้มไม่มีอะไรมากมายเพราะว่า ก็แค่หัวหอมกับพริก แล้วก็มาปั่นให้ละเอียดหรือตำให้ละเอียด
น้ำพริกแกงที่เราทำไว้ก็ใส่ลงไป แล้วก็จะมีไก่หรือหมูหรือปลา อะไรก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่เราชอบใช่ไหมคะ
เราชอบ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ผสมลงไปตั้งหม้อเลย ตั้งไฟเลย แล้วก็ เราก็ชิมดูว่ารสชาติยังไง แต่ที่ลืมไม่ได้คือผงนัวนิด
ผักจุ๊บเป็นอาหารสำหรับคนรักสุขภาพได้เลยนะเนี่ย
ก็มีพวกหัวหอมข่าตะไคร้อะไรนี่ก็เป็นพวกสมุนไพรที่ว่า ใช้ในการ ทำยาหรือทำอะไรพวกมะแข่นอะไรเนี่ยก็เป็นพวกสมุนไพรคือไม่มีการ ปนเปื้อนอะไรไม่มีสารพิษอะไรแล้วก็เป็นพวกผักบุ้งชะอม
จุ๊บผักเนี่ยสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเลยใช่ไหม
ค่ะปู่ย่าตายายปู่ทวดอะไรเขาสอนให้ทำ
ผักพวกเนี้ยต้องไปซื้อใช่ไหม
ไม่ค่ะแต่เป็นพวกผักหวานนี่เราก็จะซื้อมาถ้ามีพวกผักหวานแล้วเขาจะอร่อยมากทุกคนมากินแล้วก็คือไม่มีใครปฏิเสธว่ากินไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือปลาร้าเราก็จะไม่เหม็นแต่ก่อนคนไทยจะไม่นิยมกินปลาร้า เขาว่าเหม็นมากอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคนแต่ก่อนเขาทำไงแต่สมัยนี้คนไทย จะกินเยอะกว่าคนในหมู่นี้
ผมเห็นวิธีการทำแล้วก็ดูยุ่งยากเหมือนกันเนาะ
ก็มองง่ายๆแต่พอมาทำจริงแล้วมันหลายขั้นตอนนะมันยากอะมองเหมือนง่ายนะตั้งแต่เช้านี้ก็ออกไปนอกนาไปเก็บผักมา
ถ้านึกถึงผักจุ๊บหรือจุ๊บผักต้องนึกถึงป้าเพยเลยใช่ไหม
ก็คงงั้นค่ะ
พอเวลาตอนทำแล้วมีคนมาบอกว่าอร่อยป้ารู้สึกยังไง
มีความสุขค่ะไอ้ทำแล้วอุ้ยอร่อยย่าอร่อยยายอุ้ยดีใจยิ่งเอาใหญ่เลย